คุณเคยเชื่อหรือไม่ ว่าสิ่งลึกลับในแม่น้ำสามารถบังคับให้คนกระโดดลงไปได้จริง คืนหนึ่งพระหนุ่มได้พบเงาดำปริศนา ที่ไม่ใช่ทั้งคนไม่ใช่ทั้งสัตว์ แต่กลับมีพลังเหนือธรรมชาติ ควบคุมร่างกายให้ก้าวลงสู่ห้วงลึก เสียงกระซิบจากความมืดดังขึ้นว่า เจ้าไม่มีวันหนีรอด แล้วสิ่งที่อยู่ใต้ก้นแม่น้ำคืออะไรกันแน่ ค่ำคืนที่วัดเล็กกลางป่าลึก ลมพัดผ่านใบไม้ดังเสียดสาด พระหนุ่มนั่งภาวนาข้างศาลาเก่า เสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วเบาผสมกับเสียงน้ำไหลจากแม่น้ำ ทันใดนั้น กลิ่นสาบแปลกประหลาดลอยมาตามลม เหมือนกลิ่นคาวผสมโคลน พระหนุ่มสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงผิดปกติ เงาดำรูปร่างประหลาดเคลื่อนผ่านหน้าต่างศาลา แสงจันทร์สะท้อนเพียงครู่เดียว แต่ร่างนั้นยาวผิดสัดส่วน เหมือนสัตว์แต่ก็เหมือนไม่ใช่ เสียงฝีเท้าเปียกชื้นดังก้อง ใกล้เข้ามาทีละก้าว พระหนุ่มพยายามข่มสติ แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ทุกอนูขนลุกสู้ จู่ๆร่างกายพระหนุ่มถูกแรงมืดบีบคั้น เหมือนมีบางสิ่งจับข้อมือทั้งสองไว้ ดวงตาเขามืดมัว เสียงในหัวกระซิบว่า ไปแม่น้ำ ไปเดี๋ยวนี้ พระหนุ่มก้าวเดินโดยไม่อาจขัดขืน เท้าเปล่าเหยียบพื้นดินชื้นแฉะ เสียงน้ำในแม่น้ำดังชัดเจนขึ้น ความเย็นเยือกซึมเข้าสู่กระดูก เมื่อถึงตลิ่ง เงาดำสูงตระหง่านยืนรออยู่ แสงจันทร์ส่องให้เห็นเพียงดวงตากลมโตสีดำสนิท จ้องตรงมาที่พระหนุ่ม หัวใจเขาเหมือนจะหยุดเต้น ร่างกายถูกบังคับให้ก้าวลงสู่สายน้ำ ปลายนิ้วเท้าสัมผัสผิวน้ำเย็นเยียบ แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามา เหมือนโลกทั้งใบจมดิ่งลงไปพร้อมกัน ทันใดนั้น บางสิ่งใต้ผิวน้ำขยับเคลื่อนไหว ฟองน้ำปะทุขึ้นมา ร่างเงาดำใหญ่มหึมาพุ่งขึ้นจากก้นแม่น้ำ เสียงกรีดร้องแผ่วต่ำดังสะท้อนในหัวพระหนุ่ม ทั้งเจ็บปวดทั้งเย็นชา แขนขาถูกแรงลึกลับฉุดกระชาก ร่างกายกำลังจะถูกกลืนหายลงใต้ห้วงลึก สายน้ำกระเพื่อมแรง คลื่นซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรงผิดธรรมชาติ พระหนุ่มพยายามหายใจ แต่ปอดกลับเต็มไปด้วยกลิ่นโคลนและคาวสนิม เงาดำใต้ผืนน้ำเคลื่อนนวลรอบตัว เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังจ้องเหยื่อ แสงจันทร์ลอดผ่านผิวน้ำ เผยให้เห็นเสี้ยวเงาคล้ายเกล็ดแวววาว แต่ไม่ใช่เกล็ดปลา กลับเหมือนเศษกระดูกแหลมคมทับซ้อน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องในหู ทั้งเย็นชาทั้งชวนขนลุก พระหนุ่มพยายามข่มใจสวดมนต์ แต่ทุกถ้อยคำกลับกลืนหาย ถูกกระแสน้ำกลบจนเหลือเพียงความเงียบวังเวง ร่างกายถูกดึงลึกลงไป แสงเหนือผิวน้ำค่อยๆห่างออก ความมืดเข้าปกคลุมทุกทิศทาง เหมือนถูกกลืนเข้าไปในโพรงไร้ก้น ทันใดนั้น มือเย็นเยียบโผล่มาจากเงามืด จับข้อมือพระหนุ่มไว้แน่น แรงบีบรัดเหมือนกระดูกกำลังจะแตกหัก ดวงตาดำสนิทคู่หนึ่งปรากฏตรงหน้า จ้องลึกเข้ามา เหมือนต้องการบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในวิญญาณเขา พระหนุ่มดิ้นรน แต่ร่างกลับไร้เรี่ยวแรง เหมือนพลังชีวิตกำลังถูกดูดออกไปทีละน้อย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนขนลุกซู่ เจ้าหนีไม่ได้ วิญญาณของเจ้าเป็นของเรา หัวใจพระหนุ่มเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ภาพรอบตัวกลับพร่าเลือน สายน้ำเย็นเฉียบแปรเปลี่ยนเป็นความมืดมิดไร้กาลเวลา เงาร่างใต้ห้วงลึกขยายใหญ่ สัดส่วนบิดเบี้ยวจนเกินกว่าจะเป็นสัตว์ใดที่รู้จัก แขนขายื่นออกมาไม่สิ้นสุด เหมือนเถาวัลย์มืดพันธนาการเขาไว้ทุกด้าน ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่ไกล ก้องกังวานราวกับฉีกทะลุความมืด เงาดำชะงัก ดวงตาสีดำสนิทสั่นไหวเพียงชั่วขณะ พระหนุ่มพยายามเปล่งเสียงสวดอีกครั้ง คราวนี้เสียงกลับหลุดออกมาได้ แต่ยังเบาและสั่นไหว น้ำรอบตัวปั่นป่วนรุนแรง เหมือนทั้งแม่น้ำกำลังโกรธเกรี้ยว สายธารหมุนวนรอบตัวพระหนุ่ม แรงน้ำกระแทกจนเหมือนร่างจะแหลกสลาย เสียงคำรามต่ำดังสะท้อนขึ้นจากก้นแม่น้ำ ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงคล้ายมนุษย์ผสมความเจ็บปวด เงาดำมือหมาคลายพันธนาการออกชั่วขณะ พระหนุ่มสูดลมหายใจแผ่วรวยริน แล้วพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ยิ่งดิ้น แรงลึกลับก็ยิ่งฉุดเขากลับลงไป แสงจันทร์เหนือศีรษะริบหรี่ราวกับจะดับ พระหนุ่มเห็นเงาตะคุ่มคล้ายรูปพระพุทธรูปกลางห้วงมืด แสงสว่างอ่อนๆแผ่ออกมารอบองค์ เหมือนเป็นทางรอดเดียว ทันใดนั้น มือเย็นเยียบอีกคู่โผล่ขึ้นมา คว้าข้อเท้าพระหนุ่มดึงกระชากอย่างแรง ดวงตาดำสนิทนับสิบคู่โผล่ขึ้นจากความมืด ล้อมรอบเขาไว้ทุกทิศทาง เสียงกระซิบดังก้องขึ้นพร้อมกัน เจ้าเป็นของเรา ไม่มีทางกลับขึ้นฝั่งได้อีก พระหนุ่มกรีดร้องในใจ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงฟองอากาศผุดพรายสู่ผิวน้ำแล้วดับสิ้น ร่างกายถูกกระชากหมุนวน เหมือนตกอยู่ในวังวนไร้ก้นบึ้ง ดวงตาดำนับสิบคู่จ้องเขาอย่างหิวกระหาย แต่ละคู่ฉายแววโกรธแค้น และเวทนาในเวลาเดียวกัน ความเย็นเยือกแล่นเข้าสู่กระดูก นิ้วมือที่บีบรัดข้อเท้าแข็งราวกับหิน ทุกแรงฉุดกระชากเหมือนต้องการฉีกวิญญาณออกจากร่าง ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกระลอก กังวานชัดเจนกว่าครั้งก่อน แสงสว่างจากองค์พระพุทธรูปกลางห้วงน้ำขยายกว้าง พุ่งแหวกความมืดทะลุเข้ามา เงาดำทั้งหลายกรีดร้องแหลมสูง ดวงตาดำนับสิบส่องแสงสีเลือด แต่ก็ถอยร่นกลับสู่ก้นลึกอย่างเจ็บปวด พระหนุ่มถูกผลักดันขึ้นสู่ผิวน้ำ ร่างพุ่งทะลุขึ้นมาเหนือแม่น้ำในที่สุด เขาสำลักน้ำหอบหายใจแรง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหวาดสะพรึง แต่เงาดำยักย้ายใต้ห้วงน้ำ ยังคงสั่นสะเทือนราวกับไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ ผิวน้ำปั่นป่วนไม่หยุด คลื่นซัดเข้าฝั่งจนต้นไม้ริมตลิ่งโยกไหว เสียงคำรามต่ำๆดังสะเทือนขึ้นจากก้นแม่น้ำ เหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายกำลังคุกรุ่นด้วยโทสะ พระหนุ่มพยายามว่ายเข้าฝั่ง แต่กระแสน้ำกลับแรงขึ้นผิดธรรมชาติ ทุกครั้งที่เขาเหยียดแขน แรงมืดก็ฉุดรั้งเหมือนเงามองไม่เห็น ดวงตาของเงาดำยังลอยค้างอยู่ใต้น้ำ ส่องประกายวาววับราวกับไฟสีเลือด จ้องตามพระหนุ่มไปทุกฝีก้าว ราวกับกำลังประกาศว่า เจ้าหนีไม่พ้น เมื่อเกือบถึงตลิ่ง เสียงกระซิบก็แว่วขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนและเย็นเยือกกว่าเดิม แม้เจ้าจะขึ้นฝั่งได้ แต่เราจะตามเจ้าไปทุกที่ หัวใจพระหนุ่มกระตุกแรง สายลมหนาวพัดวูบ ทั้งร่างสั่นสะท้าน ราวกับสิ่งนั้นยังคงเกาะติดอยู่ไม่ห่าง พระหนุ่มเหยียบขึ้นตลิ่งอย่างทุลักทุเล เสื้อผ้าเปียกโชกแนบลำตัว ลมหายใจขาดห้วงเหมือนวิญญาณหลุดลอยไปครึ่งหนึ่ง เขาหันกลับไปมองแม่น้ำ ผิวน้ำเงียบสงัดในพริบตา แต่เงาดำมือหมายังคงเคลื่อนไหวใต้ห้วงลึก แสงจันทร์สะท้อนเป็นคลื่นสีดำหม่น ราวกับบางสิ่งกำลังรอเวลาพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง พระหนุ่มก้าวถอยหลัง แต่ความหนาวเย็นยังตามติด เหมือนเงานั้นซึมแทรกเข้ามาในผิวกาย ไม่ใช่แค่ในน้ำ แต่กำลังตามเขาขึ้นมาบนฝั่ง ทันใดนั้น เสียงสุนัขวัดเห่าหอนก้องไปทั้งป่า เห่าติดต่อกันอย่างบ้าคลั่ง สายตาทุกคู่หันไปทางแม่น้ำ หูตั้งชัน ขนลุกชันราวกับเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น พระหนุ่มกำไม้เท้าแน่น เหงื่อไหลผสมกับน้ำเย็นเกาะบนใบหน้า ในใจเริ่มเอื้อนเอ่ยบทสวด แต่เสียงในหัวกลับดังขึ้นซ้อนทับ เจ้าไม่อาจขับไล่เราได้ เพราะเจ้าได้ก้าวเข้ามาในโลกของเราแล้ว หัวใจพระหนุ่มสั่นระรัว ทุกถ้อยคำสวดเหมือนถูกบิดเบือนกลางอากาศ เสียงสวดกลายเป็นเสียงครวญครางต่ำๆ สะท้อนกลับเข้าหูจนขนลุกซู่ สุนัขวัดเริ่มหอนโหยหวน บางตัววิ่งหนีเข้าป่า บางตัวยังคงจ้องแม่น้ำด้วยสายตาหวาดผวา เงาดำใต้สายน้ำไหววูบ เหมือนแขนยื่นยาวขึ้นมาหา พระหนุ่มก้าวถอยหลังต่อเนื่อง แต่ความมืดกลับคลืบคลานตามมา อากาศรอบตัวหนาวเย็นลงจนหายใจเป็นไอ เสียงกระซิบแทรกเข้ามาใกล้หู เจ้าไม่มีทางหลุดพ้น ตราบใดที่แม่น้ำยังไหล ร่างกายพระหนุ่มทรุดฮวบลงกับพื้นดิน สองมือกำไม้เท้าจนสั่น สติแทบเลือนราง ภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัว แต่ในความมืดกลับเห็นดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่ง ลอยออกมาจากแม่น้ำ ช้าๆ ตรงเข้าหาเขาอย่างไม่รีบร้อน ดวงตาดำสนิทคู่นั้นใกล้เข้ามา แสงจันทร์สะท้อนวาวเหมือนเปลวไฟเย็น สายตาที่จ้องมาเต็มไปด้วยความเวิ้งว้าง ทั้งหิวกระหายทั้งโกรธเกรี้ยว พระหนุ่มตัวแข็งทื่อ เสียงลมหายใจดังสั่น ในอกเต็มไปด้วยความกลัวจนแทบระเบิดออกมา ทันใดนั้น พื้นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือน เหมือนแรงจากใต้ห้วงน้ำไล่ตามขึ้นมา ใบไม้ร่วงหล่นรอบตัวปลิวว่อน อากาศกลายเป็นกลิ่นสาบคาวคุ้งจนแทบขาดใจ เงาดำรูปร่างสูงชะลูดโผล่พ้นขอบน้ำ แขนยาวเหยียดพันกันเป็นเส้นคล้ายเถาวัลย์มืด เลื้อยคลานเข้าหาพระหนุ่ม เสียงครางต่ำๆดังสะท้อนสั่นสะเทือนทั้งป่า พระหนุ่มพยายามเอ่ยบทสวดอีกครั้ง แต่เสียงถูกกดทับ กลายเป็นเพียงกระแสลมแผ่วๆ ในขณะที่เงาดำคืบคลานใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดวงตาสีดำหลายคู่ปรากฏขึ้นตามหลัง เหมือนมีบางสิ่งยกขบวนขึ้นมาจากใต้ห้วงลึก เสียงสวดแผ่วๆของพระหนุ่ม ผสานเข้ากับระฆังวัดที่ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกังวานสะเทือนลั่นไปทั้งหุบเขา แสงเรืองรองจากองค์พระพุทธรูปภายในวัด สาดออกมาคล้ายสายฟ้าฟาดกลางคืนมืด เงาดำทั้งหมดชะงัก ร่างสูงชะลูด และดวงตาสีดำสนิทหลายคู่ ส่งเสียงกรีดร้องแสบแก้วหู ก่อนถอยร่นแตกกระจายกลับสู่ห้วงน้ำ ผิวน้ำปั่นป่วนอยู่ชั่วครู่ แล้วค่อยๆสงบลงอย่างน่าประหลาด เหลือเพียงเสียงแมลงกลางป่า และสายลมอ่อนพัดผ่านใบไม้ พระหนุ่มล้มลงกับพื้นหญ้า หอบหายใจอย่างอ่อนแรง เหงื่อและน้ำเกาะเต็มร่าง สายตายังคงพร่าเลือน แต่หัวใจรับรู้ได้ว่าตนรอดพ้นมาอีกครั้ง สุนัขวัดที่ยังเหลืออยู่วิ่งเข้ามาล้อมรอบ เห่าเบาๆราวกับเฝ้าคุ้มครอง พระหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า แสงจันทร์กลับสว่างสดใสดั่งเดิม แต่ในใจยังสั่นสะท้าน เพราะรู้แน่ว่าเงาดำใต้น้ำนั้น ยังไม่หายไปตลอดกาล และทุกครั้งที่เสียงระฆังวัดเงียบลง เงานั้นอาจกลับมาทวงบางสิ่งจากเขาอีกครั้ง